สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่เคารพรัก วันนี้เรามาอยู่กับ Hogwarts Legacy อี พี ที่ แปด นะฮะ ซึ่งจะเป็น อี พี ที่ผมจะเร่งปั่นเพื่อจะอัพคลิปให้ทันนะ
Not sure how I'd fare against a place like this.
ถ้าอยู่ในที่แบบ นี้จะเป็นยังไงนะ ตอนที่เราเราบอกว่าเราจะไปรับ quest ตรงนี้นะ ก็คือคุณกอบลินตรงนี้
I never thought Ranrok's loyalists would go this far.
คิดไม่ถึงว่าผู้ติดตาม ของแลนล็อกจะทำขนาดนี้นะ ชื่ออาร์นะ
Pardon me, is everything all right?
ทานโทษนะคะ ทุกอย่างเรียบร้อยดีไหม
Hardly. I've just lost my business and almost my life.
ไม่สู้ดี ฉันเพิ่งเสียธุรกิจไปและนั่นคือชีวิตของฉันน่ะ
You'd best look elsewhere for wares.
เธอไปทางอื่นจะดี กว่า
I've nothing to sell now.
ฉันยังไม่มีอะไรขาย ตอนนี้
Thought it'd come to this.
ไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันได้มาถึงจุดนี้
Be on your guard.
ระวังตัวไว้ด้วย ล่ะ
Ranrok and his loyalists will spare no one.
แลนล็อกและผู้ ติดตามไม่สนใจ ใครหรอกพวกนั้นทำร้าย
They attacked you?
คุณเหรอ
Well, Ranrok has no patience for goblins who won't join him.
แลนล็อก ไม่ชอบพวกกอบลินที่ไม่เอาด้วยกับเขาน่ะ
While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals.
ขนาดเป็นกอบลินเหมือนกัน ยังโดน กระทำไม่ต่างจากพ่อมดแม่มดเลย
Bloodshed is not the answer.
นองเลือดไม่ใช่คำตอบ
When I said as much, they turned on me,
พอพูดมากไป เขาก็เล่นงานฉันใหญ่ เลย
struck me till I nearly passed out.
ทุบตีฉันจนเกือบตายเอารถลากฉันไปเก็บไว้ด้วย
My carts, my belongings, even that which is most precious to me,
มีของสำคัญของฉัน อยู่ในนั้นด้วยนะ
my paintings.
งานศิลป์ฉันนะสิ มันเคยเกิดขึ้นมาก่อนหรือเปล่า
Has Ranrok's lot ever attacked you like this before?
แล้ว แลนล็อกเคย ทำร้ายคุณมาก่อนไหม
They've been taunting and threatening me for a while now.
พวกนั้นหยามฉันและ คุกคามฉันมาพักหนึ่งแล้ว
They've always believed that violence is the
พวกนั้นมองว่าความรุนแรง จะทำให้ได้ทุกอย่าง
Things have taken a much darker turn of late.
พวก นั้นถูกความมืดครอบงำ และล็อกแกร่งกล้า
Ranrok has gained more power, and his loyalists know it.
ขึ้นและผู้ ติดตามก็รู้เรื่องนั้น
I feel untouchable.
พวกนั้นแกร่งเกินไป
Ranrok assumed that all goblins would agree to follow him.
และล็อกเลย คิดว่ากอบลินจะเข้าร่วมแต่เขาคิดผิด
But he was wrong. Many of us would like a diplomatic end to the discord with wizardkind.
อ๋อ ห ลายคนต้องเจอ ปัญหาทางการทูตในโลกเวทมนต์ คุณเป็นจิตรกรเหรอคะ
You mentioned that your paintings were taken.
คุณบอ กว่างานศิลป์โดนขโมยไป
Are you a painter?
คุณเป็นจิตรกรเหรอคะ
It's my calling,
ใช่ ทุก คนเรียกงั้น
though most would think it an unusual path for a goblin.
แม้ว่าจะ ไม่ใช่สไตล์ทั่วไปของกอบลินนะนะ
Most of my family work in metal
ครอบครัว ของฉันอยู่ในโลกของโลหะ
or associate with Gringotts.
หรือไม่ก็ในธนาคารกริง กอต
I'd wager my finest brush that Ranrok's lot have no appreciation for any of my work, and it'll be tossed aside for kindling.
งานจากปลายพู่กันคงไม่ทำให้แลน ล็อก ชอบใจเท่าไหร่ เลยได้มาอยู่ตรงจุดนี้
Without my carts and my livelihood,
ไหลรถลากไหลเพื่อน บ้าน
who knows when I'll be able to paint again.
ใครจะ รู้ว่าฉันจะได้วาดภาพอีกเมื่อไหร่
I'm sorry this happened to you.
เสียใจเรื่องที่เกิดขึ้นกับคุณนะ คะ
I shall certainly keep an eye out for your carts.
ฉันจะตา มหามันเอง
That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here,
เธอมีน้ำใจมาก ฉันคิด ว่ามันอยู่ในค่ายพวกนั้น ทางทิศใต้ น่ะ
just past some ruins.
อาจต้องผ่านอาคารร้าง
Too dangerous to try and retrieve them.
และมันอันตราย มากด้วย
I did enchant the carts to return to me if I
ฉันไล่ มนต์ให้มันกลับ มาหาฉันไว้อะนะ
ever lost them, however. Slim though the chances may be,
โอกาส คงน้อยนิด
I'm holding out hope that
แต่ฉันก็ยังมี หวัง
some of what was taken is returned to me.
ว่ารถลากพวกนั้นจะกลับมา
It was nice meeting you.
ดีใจที่เจอเธอนะ
Wish it had been under better circumstances.
<laughs> หวังว่าอะไรอะไรจะดีกว่านี้ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูไปเอามาให้นะคะ ใจเย็นนะ คุณอาน
After what Ranrok did to that goblin banker at Gringotts,
สิ่งนี้เคยเกิดขึ้นกับกอบลินที่กริงกอต
I shouldn't be surprised at what happened to Arn.
ไม่แปลกใจเลยถ้ามันจะ เกิดขึ้นอีก ใช่ ทำร้ายทุกคนเลยเนี่ย อันนี้เราต้องเดินเท้าไปก่อนนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เคยไปณที่ตรงนั้นมาก่อน เอ๊ะแมงมุม
Incendio!
มีกระต่ายด้วย โอ้ย ตายแล้ว หายตัว น่าจะจัดการไหวอยู่นะ โอ้ย ไม่ <laughs> ไม่ได้เหรอ โอ้ย เงอฮะ เรียบร้อย แมงมุมตัวเบลเลอร์เลยอะ มาได้ไงวะเนี่ย ฟิลครอฟไปทางนี้ คีนบริดจ์ไปทางขวา Danger อันตราย รอชบรัช ฮอกวอตส์ไปทางซ้าย โอเค เราจะไปคีนบริดจ์นะครับ ทำไมท้องฟ้าดูหม่นๆค่าย
An encampment. This must be it.
ต้องเป็นที่นี่แน่
Looks as if there's more than one way to
มีทางอื่นให้เข้าไปอยู่ เรียกมาตบก่อนเลย เรียบร้อยหนึ่ง อะไรเนี่ย โอ้ยหลอดเราเต็มแล้วอะ เรียบร้อยหนึ่งดอก
Revelio. Accio. How many of you are there?
มีเท่าไหร่กันเนี่ย เรียบร้อยหนึ่ง ไป
Revelio.
ตรงไหนมั้งเนี่ย ข้างบนอ่ะ โอ้โห มาเพียบเลย หุย ต้องเคลียร์แคมป์ปะ ซ้ายไหม หลังไม่มี
Accio.
ถ้าโดนยิงนี่น่าจะตายเลยนะเนี่ย จะไม่หยุด จนกว่าแกจะตาย หมด
That was quite something.
โอ้มีอะไรบางอย่างนี่นะ
Now, to free Arn's carts.
ได้เวลาปลดปล่อยรถลากของอาร์แล้ว มิโลสวีทโปย อ๋อ นี่ไงปะโถเอ้ย ฮอกดู
Quite an enchantment.
เข้าท่าแฮะ
The carts are returning to Arn.
รถลากจะกลับไปหาอานเอง เดี๋ยวนะ ก่อนจะไป เกียร์สล็อตดันเต็ม
Accio.
มาใส่ตรงนี้กัน โอ้ยปะโท ปะโท ปะโท ทำไมมองไม่เห็นอย่างนี้ล่ะ
Accio.
โธ่
Revelio.
เนี่ย มันต้อง
Incendio.
เออ เปิดทางก่อนโถ่
Accio.
เฮ้ย มา เร็ว มาเลย มาเลย
These Merlin trials won't get the best of me.
ปริศนาของเมอร์ลินไม่เป็นปัญหากับฉันหรอก ปริศนาของเมอร์ลินครับ ได้อีกหนึ่ง ไป กลับไปที่อ่านกันครับผม
Arn, I have good news.
อานหนูมีข่าวดีจะ บอก
Your carts are on their way back.
รถลากคุณกำลังกลับมาค่ะ
I don't, I don't know what to say.
ฉันเอ่อ ฉันไม่รู้ว่าจะ พูดยังไงดีนะ
Any hope I had of getting my belongings back is quickly fading.
ฉันคิดว่าจะไม่ได้ของฉันกลับคืนมาซะแล้ว
Ranrock's lot called me a fool for believing in the good of wizard kind.
และล็อกบอกว่าฉัน โง่ที่เชื่อในสิ่ง ดีๆของโลกเวทมนต์
Thank you for proving them wrong.
ขอบคุณที่ พิสูจน์ให้เห็นว่าเขามันคิดผิด มันยากอยู่นะกับไม่มีปัญหา
I managed to free your carts fairly easily.
จริงๆแล้วมัน ก็ค่อนข้างง่ายนะคะ
Oh, I'm glad you're all right.
ดีใจที่เธอปลอดภัย
Oh, I can't wait to have my things back, especially the paints.
โอ้ฉันรอเจอของ ที่หายไปฉันไม่ไหวแล้วล่ะ โดยเฉพาะภาพวาด
<gasps>
โอ้
You know,
รู้ไหม
you've inspired me.
เธอบันดาลใจให้ฉัน
I've been dealing with
ฉันเคยประหัตประหารกับพ่อมดแม่มดมานาน
witches and wizards for years, and we've always got along just fine.
และเราก็ทำได้แค่คุยกันทั่วไป
My next piece will be a tribute to all that is good between us.
ผลงานชิ้นต่อไป ฉันจะเล่าถึง สิ่งดีงามระหว่างเรา <laughs> เยี่ยมไปเลยค่ะ น่าอัศจรรย์
What a nice idea, Arn.
มากค่ะคุณอาน
I wish you luck with it.
ขอให้คุณโชคดี
Oh, I can't wait to get started.
โอ้ฉันรอเริ่มมันไม่ ไหวแล้วล่ะ
Uh, thank you again for all you've done.
ขอบคุณทุก อย่างที่เธอทำมานะ อ่ะแน่นอน ไม่ต้องกังวลค่ะ
All the best to you.
เดี๋ยว ขอให้เธอเจอแต่สิ่ง
Once my cart's arrived, I'd be happy to show you my wares.
ที่ดีเยี่ยม รถลากฉันมาปุ๊บฉันจะให้เธอดูผลงาน เดี๋ยวรถจะค่อยๆวิ่งกลับมานะคะ
Why don't you have a little peruse?
แลกเปลี่ยนกันหน่อย จะซื้ออะไรล่ะ อ่า เอาอะไรดีอะ วิมีของขายด้วย มันเดรกห้าร้อย เอนดูลัส มีน้ำยาโชคดีไหมคะ น้ำยาน้ำโชคอะ่ะ คือหนูจะขายของนะคะ ขายชุดนิดนึงนะ เอาชุดนี้แล้วกันนะ ขายไปเลย
More than happy to purchase that.
แล้วก็อันนี้ ด้วย
Good to have stock, I always say.
แล้วก็แว่นนี้ ที่เหลือก็อ่าหมวกนี้ด้วยแล้วกันนะ อ่าโอเค อ่าผ้าพันคอด้วย ขายทุกอย่าง ชุดนี้ยังเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะคะ ชุดนี้ยังเก็บไว้ก่อน ถุงมือนี่เอาอันนี้ไปเลยนะ โอเค ขายให้หมด ฮ่า
Appreciate you stopping by.
เท่านี้ก่อนเนอะ
Uh, be sure to visit me again, won't you?
อย่าลืมแวะมาหากันล่ะใช่ไหม เดี๋ยวรถก็มาแล้วมั้ง ใช่ไหม เรารอดูจนรถมาดีกว่านะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ชอบวาดรูปวาดภาพนะคะ รถของอานน่าจะ กำลังมาหรือเปล่า อ้าว เดินไปไหนแล้วนะ อย่าบอกนะว่าใช้คาถาหายตัวไปแล้ว โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปหาคุณโอลิเวนเดอร์กันนะ